สวัสดีค่ะ เฟิร์นค่ะ
สมายค่ะ พวกเราเป็นทีมนักกายภาพบำบัดจากโรงพยาบาลพญาไท หนึ่งนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงภาวะหัวใจล้มเหลวค่ะ งั้นเรามาทำความรู้จักกับภาวะหัวใจล้มเหลวกันก่อนดีกว่านะคะ
เป็นภาวะที่หัวใจเนี่ยทำงานผิดปกติไปค่ะ อาจจะเกิดจากความผิดปกติของโครงสร้างหรืออะไรก็ตามของหัวใจเนาะทำให้หัวใจเนี่ยมีภาวะน้ำเกินอยู่ในร่างกายนะคะ ส่วนใหญ่คนไข้เนี่ยเราก็จะคุ้นๆกับคำคำหนึ่งค่ะ ก็คือคำว่าน้ำท่วมปอดเนาะมันเป็นภาวะที่บอกว่ามีน้ำเนี่ยเกินอยู่ในร่างกาย อาการเหล่านี้จะเกิดในคนไข้ที่มักจะเป็นหัวใจล้มเหลวซ้ำๆซ้ำๆเนาะหรือว่าเป็นอาการเรื้อรัง เพราะฉะนั้นเนี่ย เป้าหมายในการที่เราดูแลคนไข้กลุ่มนี้ค่ะ ก็คือป้องกันการที่มานอนรักษาตัวซ้ำๆซ้ำๆในโรงพยาบาลเนาะ อาการสำหรับคนไข้กลุ่มนี้ค่ะ ควรจะต้องสังเกตตัวเองเนาะด้วยอาการ สี่ อย่างนะคะ ก็คือน้ำหนัก เหนื่อย นอน แล้วก็บวมค่ะ
น้ำหนักเนี่ยคือการชั่งน้ำหนักทุกวันหลังจากขับถ่ายนะคะ ถ้าสมมติว่ามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งถึงหนึ่งกิโลกรัมครึ่งใน สอง วัน หรือว่า สอง กิโลกรัมภายใน สาม วันเนี่ยค่ะ แสดงว่ามีภาวะน้ำคั่งในร่างกายเนาะ ส่วนการนอนคือไม่สามารถนอนราบได้นะคะ นอนแล้วอึดอัด นอนแล้วไอ จนทำให้ต้องลุกขึ้นมานั่งให้อาการดีขึ้น ส่วนอาการเหนื่อยก็คือไม่สามารถทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ตามปกติ มีอาการเหนื่อยเพิ่มขึ้น แล้วก็สุดท้ายค่ะ คือมีอาการบวมที่เท้าทั้งสองข้าง หรือว่าหน้าแข้งทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ในบางคนเนี่ยอาจจะมีพุงโตเป็นภาวะบวมที่ท้องค่ะ
สำหรับอาการนะคะที่สมายว่ามาเนี่ยเราจะต้องสังเกตความอันตรายนะคะสองระดับค่ะ คืออาการที่จะต้องเฝ้าระวังนะคะ หรืออีกอาการหนึ่งคืออันตรายและต้องรีบมาพบแพทย์ทันทีค่ะสำหรับอาการที่ต้องเฝ้าระวังมีอะไรบ้างคะ
อาการที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ ก็จะมีการนอนแล้วก็ไอค่ะ แล้วก็เหนื่อยเพิ่มขึ้นเมื่อเดินเร็ว แล้วก็สุดท้ายนะคะ คือมีบวมขึ้นมาถึงข้อเท้าค่ะ ซึ่งอันเนี้ยจะต้องขอคำปรึกษาจากแพทย์นะคะ หรือว่านักกายภาพบำบัดที่ดูแลค่ะ
แล้วสำหรับอาการที่อันตรายเราต้องรีบมาโรงพยาบาลล่ะคะ มีอะไรบ้าง
อาการอันตรายจนถึงขั้นต้องมาโรงพยาบาลเลยเนี่ย ก็คือนอนราบไม่ได้นะคะ เหนื่อยแม้จะอยู่เฉยๆ แล้วก็มีบวมเพิ่มขึ้นมาจนถึงหน้าแข้งค่ะ อันเนี้ยต้องรีบมาพบแพทย์ทันทีนะคะ
นอกจากการสังเกตอาการนะคะ ที่สมายพูดมาเนี่ยก็จะมีการดูแลตัวเองเพิ่มเติมค่ะ ที่คนไข้มีภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ยควรจะต้องระวังเนาะก็คือ หนึ่ง งดเรื่องของการสูบบุหรี่นะคะ บุหรี่มือสองที่ เราไม่ได้เป็นคนสูบ เราอยู่ในที่สาธารณะที่มีบุหรี่เนี่ยก็จะต้องระวังด้วยนะคะ แล้วก็งดเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด เรื่องของวัคซีนที่เป็นวัคซีนประจำปีค่ะ เช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็จะต้องฉีดเป็นประจำ โรคประจำตัวแต่ละคนเนี่ยจะมีไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยาแต่ละคนได้ก็ไม่เหมือนกัน สำคัญก็คือเราจะต้องทานยาสม่ำเสมอ ห้ามงดยาเอง ห้ามหยุดยาเองโดยที่แพทย์ไม่ได้สั่ง ในส่วนของกายภาพค่ะ เรื่องของการออกกำลังกาย ให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ตามคำแนะนำของนักกายภาพบำบัดที่ให้ วันไหนที่มีอาการผิดปกติไป อาจจะมีการปรับเปลี่ยนการออกกำลังกายได้เล็กน้อย
ก็ถ้าทุกคนหมั่นสังเกตอาการตัวเองอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ทำตามคำแนะนำของนักกายภาพบำบัดเหมือนที่คุณเฟิร์นพูดเมื่อกี้นะคะ ก็จะช่วยลดการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้ค่ะ